เคยรู้สึกไหม ว่าชีวิตของเราดำเนินไปโดยอัตโนมัติ ตื่นเช้า ทำงาน กลับบ้าน นอนหลับ วนซ้ำไปทุกวัน แต่เคยมีสักครั้งไหมที่คุณรู้ตัวอย่างแท้จริง วันนี้เราจะมาพูดถึงภาวะจิตสำนึกรู้ตัว สภาวะที่เราตื่นอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างเต็มเปี่ยม ภาวะจิตสำนึกรู้ตัวคืออะไร มันคือการที่เรารู้สึกตัวเองในทุกขณะ เราตระหนัก ถึงสิ่งที่เรากำลังทำ กำลังคิด และกำลังรู้สึก ลองจินตนาการว่า คุณกำลังดื่มน้ำชา และคุณรับรู้ถึงกลิ่นหอมของมัน รับรู้ถึงไออุ่นที่ซึมผ่านถ้วยสู่ฝ่ามือของคุณ รสชาติที่ไหลผ่านลิ้นไปอย่างช้าๆ นี่แหละคือความรู้ตัว หลายครั้งเราปล่อยให้จิตไหลไปตามความคิด คิดถึงอดีต เศร้า เสียใจในสิ่งที่ผ่านไป คิดถึงอนาคต กังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แต่ในขณะเดียวกัน หากเราตื่นรู้และอยู่กับปัจจุบัน เราจะพบว่าไม่มีอะไรต้องกังวล เพราะทุกสิ่งเกิดขึ้น ที่ตอนนี้เท่านั้น เราจะฝึกการรู้ตัวได้อย่างไร 1. ฝึกหายใจอย่างมีสติ เมื่อคุณรู้สึกถึงลมหายใจเข้าและออก คุณกำลังกลับมาสู่ปัจจุบัน 2. สังเกตร่างกายตัวเอง รู้สึกถึงเท้าที่แตะพื้น มือที่สัมผัสสิ่งของ อุณหภูมิที่รอบตัว 3. สังเกตความคิดโดยไม่ตัดสิน แทนที่จะจมอยู่กับมัน ให้เพียงแค่เห็นแล้วปล่อยผ่าน 4. ใช้ชีวิตให้ช้าลง ไม่ต้องรีบ กินข้าวช้าๆ เดินช้าๆ ฟังเสียงรอบตัวให้มากขึ้น เมื่อเรามีภาวะจิตสำนึกรู้ตัวมากขึ้น เราจะมีสติ ไม่ถูกอารมณ์ชักนำง่ายๆ เราจะจัดการความเครียดได้ดีขึ้น และที่สำคัญเราจะสามารถสัมผัสความสุขที่แท้จริงในปัจจุบันขณะ ทุกคนลองหยุด สักครู่ หายใจเข้า รับรู้ถึงลมหายใจ หายใจออก ปล่อยความคิดให้ไหลไป ขอให้ทุกท่านกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ และค้นพบความสุขที่ซ่อนอยู่ในทุกวินาทีของชีวิต ขอบคุณค่ะ